ในปัจจุบันนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทากำลังประสบกับปัญหากิจกรรมของนักศึกษาที่มีอยู่น้อย และไม่มีวี่แววว่าจะมีใครผลักดันในด้านกิจกรรมของนักศึกษา ให้เกิดขึ้นสร้างชีวิต สร้างสีสันในรั้วมหาวิทยาลัย และที่สำคัญคือการขาดการพัฒนากิจกรรมของนักศึกษา ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะพร้อมเดินไปด้วยกัน สร้างการเปลี่ยนแปลง ปลุกพลังความกล้า มาสร้างสรรค์กิจกรรมบนพื้นที่แห่งศักยภาพ ที่เราคิดว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาแห่งนี้ มีศักยภาพมากมาย ในการสร้างสรรค์กิจกรรมให้กับนักศึกษา ได้มีส่วนร่วมนอกจากกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยกำหนด นอกจากนี้เรามาร่วมกันสร้างเวทีของนักศึกษา ให้เป็นเวทีของพวกเราได้แสดงความสามารถ และเสริมสร้างศักยภาพของนักศึกษาได้อย่างเต็มที่ พวกเรากลุ่มแก้วเจ้าจอม ขออาสาเป็นผู้นำองค์กรนักศึกษา ในการผลักดันนโยบาย และผลักดันกิจกรรมในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ให้เกิดประสิทธิภาพ และให้นักศึกษาได้มีส่วนร่วมตามคอนเซปต์ของกลุ่มคือ การสร้าง Life at สวนสุนันทา ขอเชิญชวนประชาคมสวนสุนันทาทุกท่าน ร่วมกันติดตามการเปิดตัวนโยบายของกลุ่มแก้วเจ้าจอม ในการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งองค์กรนักศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เร็วๆนี้